สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะฮะน้ายูขออภัยมือโปรหัดตกนะฮะนี่ผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวนี้เนี่ยนะฮะพร้อมตกสูตร X10 Plus ฉีกซองใส่น้ำแล้วตกได้ทันทีเลยนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในกันนะครับนี่ดูดิ ตัวนี้เป็นฟีโรโมนที่ผสมมาอยู่แล้วนะฮะในเหยื่อของเรานะฮะผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าตัวนี้ ผมเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยผมเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยใครได้ดมกลิ่นต้องติดใจเป็นปลาที่อยากจะกระโดดขึ้นมาเดี๋ยวผมจะฉีกให้ดูว่าข้างในมีอะไรนี่นะครับ จะเป็นสีขาวนะตัวนี้คือเหยื่อนะครับไม่ใช่หัวเชื้อแต่เราผสมลงไปแล้วคือ X10 Plus พร้อมตกนะพร้อมตก X10 Plus นะครับฉีกซองผสมน้ำตกได้ทันทีดูความละเอียด แล้วจะบอกว่าอยากให้Facebook นะฮะหรือว่ากล้องวิดีโอเนี่ยมีกลิ่นเหลือเกินตัวนี้เป็น X10 Plus เพราะฉะนั้นสูตรไม่เหมือนเดิมตัวนี้ผสมน้ำตกได้ทันทีดูความเนียน ดูความเนียนนึกว่าแป้งเพราะฉะนั้นเหยื่อเบอร์นี้นะครับสามารถที่จะผสมน้ำนิดนึงเนี่ยแล้วเกาะแน่นมากนะครับสายชิงหลิวสายสปิวนะฮะสามารถที่ซื้อไปใช้ตัวนี้ตกได้ทั้งวันนะครับไปบ่อแข่งไปบ่ออะไรลืมซื้อเหยื่อเข้าไปที่ร้านไม่ต้องหมักเองตัวนี้ผสมฟีโรโมนแล้วพร้อมตกครับนี่พร้อมตกพร้อมตกนี่พร้อมตกพร้อมตก X10 Plus นะฮะโอเค เจอกันเดี๋ยวไปทำคลิปรีวิวให้สวัสดีครับ